คลิปนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศเก็บตกงานหมอลำใจเกินร้อยที่แสดงอยู่ที่บ้านค้อ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ของค่ำคืนวันที่ 11 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา งานนี้ก็มีแอน อรดีมาเป็นแขกรับเชิญ บรรยากาศก็มีคนเข้ามาเบิ่งกันเต็มสนาม และมีคนในกลุ่มปิดของหมอลำใจเกินร้อย ที่จริงแล้วเป็น EP ที่ 21 สิแสดงวันที่ 15 เมษายน 2565 แต่ทางบอย ศิริชัยยกให้เป็น EP พิเศษ สำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งในวันที่ 15 ก็สามารถมาเบิ่งการแสดงในวันที่ 11 ของคืนที่ผ่านมาได้ ที่มีคนในกลุ่มปิดของหมอลำใจเกินร้อยกว่า 8,000 คน การแสดงก็เริ่มตั้งแต่ 3 ทุ่ม ถึงช่วงเวลาเต้ยลา เกือบตะเว็นขึ้น แอน อรดี บอย ศิริชัยก็ยังอยู่เทิงเวที มีบางช่วงที่มีการทะเลาะวิวาทอยู่หน้าเวที หัวหน้าบอยได้ออกมาประกาศต่อว่าคนที่มาก่อความวุ่นวายในเวที บรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
บ้านเมืองเพิ่นยากนำโควิดก็บ่แฮงแล้วเด้
เออ ด่าแล้ว
หมู่ข่อยไปลำไสบ่ได้แกล้งจักเทื่อ ย้อนโควิดนี่สิมาลำบ้านเจ้าของสิมายากอีกอยู่แหม
เออ
เจ้ามาหยังหม่องคนหลายๆ เป็นสองคนพุ้นแหม ตายคืนโลดไปหยัง
อ้าว
คันมันบ่ผิดเด้ คันหมู่เจ้าไปในงานนี่มันผิด
เออ
มันผิดเพราะว่ามันม้างบุญเพิ่น มันบาปพร้อม
เออ
เบิ่งเอาเด้อบาดนี้ ลูกไผหลานไผเบิ่งเอาพี่น้องครับ คือสิบ่มีบ้านเฮาดอกเนาะ เอาเรียบร้อยแล้ว เอาอาจารย์เต้ยต่อ
นั่น เต้ย
จักหน่อยเจ้าหน้าที่มันก็มาห้ามต้น หมู่เจ้ามาเฮ็ดแต่สิไปไกลหมู่พุ้นน่ะ เอาแบบสุดๆ เลย โชว์ฝีมือ
เออ
เออ เดี๋ยวเรียนมวยคู่ใดเอาคักๆ แต่ว่าอย่ามาข่อย หมู่ข่อยสิม่วน ไป เอาม่วนพี่น้องม่วนครับ
ก็เป็นบรรยากาศของการแสดงของหมอลำใจเกินร้อย บอย ศิริชัย เมื่อค่ำคืนวันที่ 11 เมษายน 2565 คุ้มค่ากับการรอคอย กับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ แขกรับเชิญพิเศษแอน อรดี บ่สร้างความผิดหวังให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม ไผมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ช่องลุงศักดิ์มักม่วน ผมเห็นอยู่
เห็นบ่ครับ
เห็น เออ เดี๋ยวเขาเชียร์อยู่ตลอดครับ ที่ได้เชียร์
ครับ
เออ ซอยกันเชียร์
ครับ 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 เดี๋ยว